เดี๋ยววันนี้ผมก็จะ พามาชมนะครับ test ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับสองชุดนี้บอร์ดล่างกับบอร์ดบน นะครับพอดีลูกค้าท่านนี้แกสั่งไว้นานแล้ว เกือบจะ เกือบจะร่วมปีครับ นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นแกสั่งใหม่ๆเนี่ยผมก็ยังไม่เคลียร์อะไรให้มันโอเค นะครับบางท่านก็รอผมเป็นปีเหมือนกันนะครับอันนี้ผมพูดความจริงเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือชุด hivolt นะครับ hivolt ที่ ที่ที่ผมผลิตนะครับมันจะมี พี ซี บี ที่ผมรีวิววันนั้นนะ คนดูก็อาจจะจำได้นะครับ อุปกรณ์ test วันนี้ ก็มีตู้เชื่อมนะครับ ผมปรับไว้ที่แปดสิบสี่แอมป์นะ เวลาเราเชื่อมทำงานปกติเนี่ยมันก็จะเชื่อมลวดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ปลั๊กตรงนั้นนะครับ ต่อมาจากไฟบ้านนะ ผมจะ test จากไฟบ้านเพราะว่ามันเป็นตัว test ที่ดีที่สุด เพราะไฟบ้านแอมป์มันสูงอยู่แล้วนะครับมันสามารถจ่ายได้เต็มที่เท่าที่เครื่องมันจะออกได้นะครับ บอร์ดล่างตัวนั้น ในส่วนบอร์ดล่างนี้ก็คือ PFC นะครับ บอร์ดล่างตัวเป็น PFC บอร์ดบนนั้นเป็นบอร์ด hivolt นะครับผมให้ไปดูใกล้ๆนะครับ บอร์ด hivolt ตัวนี้ บอร์ดล่างนั้นเป็น PFC ไฟจ่ายมาจากตรงนั้นนะครับ แล้วก็ PFC boost จากสองร้อยยี่สิบมาได้ไฟสามร้อย ผมตั้งไว้สามร้อยยี่สิบ นะครับแต่ตอนนี้โหลด ไม่มีมันเลยสวิงนะครับ แล้วก็มาดูไฟบ้าน ไฟบ้านผมมาเท่าไหร่ตอนนี้นะครับสองร้อยสิบเก้า วี นะ นะครับไฟบ้านผมวัดจากตรงนี้ นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป test กับแผงนะครับเพราะว่าแผงยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว นะครับ สำคัญเลยเราต้องทำตัว backup ให้ดีที่สุดคือ test จากไฟบ้านนะครับเพราะว่า ถ้า run จากตู้เชื่อมปุ๊บเนี่ย ช่วงเราเชื่อมเนี่ยไฟบ้านมันจะตกเลยนะครับถ้าไม่มีตัว PFC นะครับ แล้วก็ขึ้น ขึ้นตัวนี้นะครับ ขึ้น pure sine นะครับที่ออกจากบอร์ด hivolt ตัวนี้ ไฟที่ออกมานะครับ สอง ร้อยสามสิบสอง V เอ ซี นะครับออกมาจากบอร์ด hivolt ให้ดูว่า PFC มันทำงานยังไงนะครับดู ไฟเข้าตรงนั้น สองร้อยสิบเก้า V ใช่ไหมสองร้อยยี่สิบ แต่ออกจาก hivolt ท่านจะสังเกตว่า ของผมได้ไฟ สองร้อยสามสิบสองทำไมผมต้องปรับให้สูงให้ดูออกนะครับ ไม่ใช่ว่าผมเมคแล้วเอาไฟ เอ ซี เข้ามาแล้วมาต่อเลยไม่ใช่นะครับให้ดูจอออกกับจอข้างหน้าเทียบกันได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ แล้วผมก็จะเอาจอวางไว้ตรงนี้ นะครับ ผมจะเชื่อมตรงนี้นะครับ อ่าให้ดูกันเลยนะครับ ให้ดู นะครับ อ่าผมจะ ลากยาวให้ดูเลยนะ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองแตะลูกเชื่อมให้ดู ว่าจอไม่เห็น นะ เอาไปใกล้ๆนะครับ ใกล้เดี๋ยวนะ ผิดทางผิดทาง เดี๋ยวผมต้องหาอะไรมาบัง บังจอก่อนนะครับเพราะว่า ตอนผมเชื่อมนั้นมันมันมองไม่เห็นจอ
พอพอเดี๋ยวพอเป็นพอเป็น คนที่เซฟเดินจ่อไปตั้งแต่มืออันนั้น เอามาแจ้งลูกค้าซื้อเดี๋ยวเอามาเป็นเบอร์เจ้าของซื้อเอาไว้แจ้งกู เออซื้อไว้แจ้งกู โอ้ย ยา โทษเดี๋ยว
<laughs> มองเห็นไหมครับ หมด หมดแล้วนะก็ผมอัดอย่างเดียว นะครับ เห็นไหมว่าขึ้นกี่ K นะครับตัวนี้เป็น PFC สามแกนอินเตอร์ลิฟนะครับ ส่วนถ้าเราจะเอาแผงมาร่วมนะ ก็จ่ายมาเลยไม่เกิน สี่ร้อย V นะครับส่วน ลูกค้าที่สั่งนั้นผมซ้อน PFC ไปสองตัวนะครับอันหนึ่งไฟบ้านแล้วหนึ่งแผงนะครับก็คือแถมให้ลูกค้านะสองตัว นะครับที่ที่เป็นกล่องเหลืองนะ นะครับผม อ่ามาดูดูภาพรวมทั้งหมด นะครับ ทีนี้ นะครับ ไฟขนาดนี้ นะครับ โอเคนะครับก็เทสให้ดูแล้วนะครับผมครับสวัสดีครับ